พามาดูบอนสีต้นนี้ค่ะคุณผู้ชม ต้นนี้สวยมาก หนูจำชื่อไม่ได้นะว่าเขาชื่อว่าอะไรนะเนี่ย สวยมากดูดิ ใบเขาดู สีสันเขาสวยมากๆเลยดู แล้วออกลูกออกหลานเพียบเลยดูดู โอ้โห ดูดิ สวยเนาะ จำชื่อไม่ได้ว่าเขาชื่อว่าอะไรนะ ต้นนี้นะ นี่ สวยงามมากๆเลยดู สีสันเขา กำลังมีดอกด้วยนะเนี่ย เอาออกมาจากตู้นะคะเนี่ย เดี๋ยวจะเก็บ เกสรเขา ไว้ผสมตัวอื่นนะคะกำลังงามเลย ดูสีสันเขากัดกัดสีสวยๆดู หลากหลายเลยเนาะ แต่ละสีสันดู โอ้โห นานแล้วไม่ได้เข้ามาดูเขาดูดิ พอดูก็สวยเชียว แต่ละอันแล้วเป็นทรงพุ่มด้วย สีสันงามมาก อือหือ สวยๆเลยจ้า มาต่อด้วยอันนี้ อันนี้กำลังสวยๆเลยดูสิ สวยมาก อันนี้เขาเรียกว่าปีกกินนารีนะคะ นี่สีสันเขาก็จะเป็นอย่างนี้เลย กำลังงามงามดู ดูอันนี้สวยมาก <laughs> สวยจริงๆเลย เมื่อก่อนนี้จะขายดีมากๆเลยนะคะ ปีกกินนารี นี่สวยเชียวเวลาเขากัดสีคุณผู้ชม ดูใบเขาจะเรียวแบบนี้เขาจะยาวจะเรียวได้มากกว่านี้อีกนะคะ เขาเรียกว่าปีกกินนารีบอนสีที่น่าเล่นอีกต้นหนึ่งเลยนะคะ นี่ งามงามงามดูสีสันเขาดิ สวยมาก แล้วก็มาต่อด้วยอันนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่า อ่า อะไรนะ มัคควานรังสรรค์นะคะ สีสันของเขากำลังกัดสีงามงาม อันนี้เขาทิ้งใบไปนานแล้วนะคะ เพิ่งจะโผล่ใบมาใหม่นะ สีสันเขาจะสวยแบบนี้เลย เมื่อก่อนนี้แพงมากนะ มัคควานรังสรรค์นี้เป็นบอนสีที่แพงมาก แล้วคนเล่นกันเยอะนะคะ ก่อนนี้หลายคนก็ยังมีอยู่นะคะ มัคควานรังสรรค์บอนสีที่น่าสะสมอีกต้นหนึ่งเลยนะคะ นี่ สวยจริงค่ะ แล้วมาต่อด้วยต้นนี้ อันนี้เขาเรียกว่าหนุมานเชิญธงนะคะ บอนสีที่น่าเล่นอีกต้นหนึ่งเลยนะคะ นี่ หนุมานเชิญธง เวลาเขากัดสี อันนี้เขากัดสีได้เต็มที่แล้วนะคะ สีสันเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ ใบนี้ก็สวยๆดูดิ เขาเรียกว่าหนุมานเชิญธง บอนสีตระกูลหนุมานนะคะ นี่ใบใหญ่ก้านยาวนะคะ บอนสีที่น่าเล่นอีกอันหนึ่งเลย อันนี้เขายังกัดสีไม่เต็มที่ อันนี้แต่เขากัดสีเต็มที่แล้วนะคะ ใบนี้นะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ หลายคนก็มีเช่นกันนะคะหนุมานเชิญธง เพราะว่าคนเล่นกันเยอะเนาะ ก่อนนี้เนาะ สวยๆอีกต้นหนึ่งเลย แล้วก็น่าสะสมมากๆเลยนะคะ สีสันเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ สวยมาก พามาดูอีกอันหนึ่ง อันนี้ อันนี้มันเป็นแผงนะคะ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยจะเป็น อะไรนะ ต้นนี้นะนึกไม่ออกนะคะ มันแผงนะ นึกไม่ออกนะว่าเขาชื่อว่าอะไรนะคะต้นเนี้ยมันแผงนะ นี่อะไรนะเศรษฐีพันล้านหรืออะไรนี่แหละ แล้วมันแผงดูดิ เวลาใบมันใหญ่มากดูดูใบมันนี่ ดูมือนี้ยังเล็กนะนี่ดูดิ ใบใหญ่มากๆเลยแล้วก็สวยด้วยนะกัดสีได้สวยด้วยดูเป็นสีชมพูแบบนี้เลย แล้วใบใหญ่แล้วก็หนาด้วยนะคะนี่ แล้วก็มาดูอันนี้อันนี้เมื่อก่อนเนี่ยเขาซื้อขายกันก็หลายตังค์อยู่นะนี่แต่ละใบงามงามดูมันพรับเลยใบเขาอันนี้เขาเรียกว่าเสน่ห์จันแดงนะคะ เมื่อก่อนนี้คนเล่นกันเยอะนะแบบนี้ก็ขายได้นะเมื่อก่อนนะดูดูเอกลักษณ์ของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะเป็นเส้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 นแบบนี้เลยความสวยงามของเขาก็จะประมาณนี้เลย งามงามนะดูเป็นกอเป็นพุ่มเป็นพุ่มเป็นพุ่มแบบนี้เลยทรงแบบสวยมาก ดู เป็นเส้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 นแบบนี้เลยนะนี่เสน่ห์จันแดงนะคะส่วนมากคนจะปลูกไว้หน้าหน้าร้านนะหรือหน้าบ้านนะคะเป็นเสน่ห์จัน แล้วมาดูอันนี้อันนี้ก็สวยค่ะอันนี้บ้านหนูอยู่ติดบ้านหนูอยู่ติดถนนนะคะอันนี้ก็จะเป็นฝุ่นจับเขานิดนึงนะที่จริงเขาสวยนะอันนี้เขาเรียกว่า อ่า นางกวักบกนะคะนี่เขาเรียกว่ากวักบกนะคะสีสันเขาก็จะสวยประมาณนี้เลยดู นี่ถ้าถ้าเขาอันนี้ออกใหม่ก็จะเป็นใบแบบนี้เลยนะคะนี่งามงามเนาะเขาเรียกว่านางกวักบกนะคะเนี่ย นี่สวยงามแบบนี้เลยปลูกไว้หน้าบ้านก็จะมีแต่พืชมงคลทั้งนั้นเลยนะคะนี่งามงามดู เป็นพุ่มแบบนี้เลย <laughs> สวยดี ส่วนอันนี้อันนี้ก็เขาเรียกว่าเสน่ห์จันหอมนะคะนี่เสน่ห์จันหอมอันนี้รู้สึกจะได้มาจากจังหวัดลำปางนะคะ ซื้อมาจากชาวเขานะเขาบอกว่าส่วนมากเขาจะอยู่ที่ป่านะคะเสน่ห์จันหอมใบของเขาจะหอมมากๆเลยนะคะมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยเขาก็เลยบอกเขาก็เลยเรียกเสน่ห์จันหอมนะคะนี่สวยค่ะคุณผู้ชมดูมันมันจะเป็นเส้นๆเหมือนเหมือนเสน่ห์จันแดงมันจะคล้ายกันนะคะอันนี้เสน่ห์จันแดงนะคะเป็นแบบนี้อันนี้เสน่ห์จันหอมนะคะสีสันเขาก็จะเป็นแบบนี้สวยค่ะนี่ดูดิ สวยเนาะ สีสันของเขาดูเป็นทรงพุ่มเลยแบบนี้เลยสวยสวยแต่ละใบ นี่ปลูกไว้หน้าบ้านปลูกไว้ด้วยกันนะคะในสามสี่ต้นนี่ งามงามเลย อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นอ่า หนุมานเข้าเฝ้านะคะ พอเอามาลงดินแล้วเขาเป็นแบบนี้เลยนะหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขากลายเป็นแบบนี้สวยค่ะคุณผู้ชมดูดิ อันนี้ก็จะเป็นมิตรไมตรีนะคะนี่อันนี้เอาลงดินหน้าบ้านเหมือนกันนะคะนี่ มิตรไมตรีสีสันเขาก็จะสวยแบบนี้เลยนะเอาลงดินเหมือนกัน นี่ก็จะเป็นดูอันนี้เสน่ห์จันแดงเหมือนกันนะคะสีสันเขางามงามเนาะ นี่เวลาเขานี่ใบก็จะมันแบบนี้เลยนะคะนี่สวยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอ่า หลวงราชเสน่หานะคะ สีสันเขาก็จะงามๆแบบนี้เลยสีสันดูสีชมพู หลวงราชเสน่หากับพญาราชพฤกษ์นี่เขาจะแตกต่างกันตรงที่ว่า ถ้าเป็นหลวงราชเสน่หาเนี่ยพื้นใบจะเป็นสีเขียวเยอะกว่านะ ถ้าเป็นพญาราชพฤกษ์นี่สีพื้นใบจะเป็นสีชมพูมากกว่านะคะ มาดูอันนี้นี่ก้านเขาจะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเขาเรียกว่ากวักมรกตดำนะคะ สีสันเขาจะเป็นแบบนี้เลย ใบเขาจะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ นี่เห็นไหม เป็นสีดำแต่ถ้าเป็นกวักมรกตธรรมดาใบในข้างหลังใบเขานะคะ อันนี้ข้างหน้าใบเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ สวยนะ ใบเขาจะเป็นมันๆแบบนี้เลย เมื่อก่อนนี้ก็ราคาแรงเหมือนกันนะคะ เมื่อก่อนนี้ก็ราคาแพงเหมือนกัน ใบเขาจะมันมันมากเลยนะคะ เนี่ยเงาเงามันมันมันจะแตกต่างกันนะคะ ระหว่างกวักมรกตดำกับ กวักมรกตธรรมดานะคะ สีสันของเขาดูสวยค่ะ อันนี้ดู อันนี้ปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ ปลูกไว้ใกล้กัน นี่งามงามดู สวยเชียว นี่ดูแต่ละอัน อันนี้เขาเรียกอ่า อันนี้เขาเรียกว่า อะไรนะ อะไรนะนึกชื่อไม่ออกนะต้นเนี้ย สวยดีนะเนี่ย เวลาลูกค้ามามาซื้อของเขาจะถาม ส่วนมากจะถามว่าต้นนี้มันคือต้นอะไร อะไรนะนึกชื่อไม่ออกเนี่ย ดู อันนี้ก็จะเป็นไอ้อะไรนะ เงาะถอดรูปนะคะ นี่เงาะถอดรูปสีสันเขาจะสวยแบบนี้เลยงามงามงามดูดิ มีอยู่สองต้นนะคะ นี่กำลังงามสีสันเขา สวยดู อันนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านก็จะเป็นแบบนี้เลยดิ หน้าบ้านสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่ หน้าบ้านงามงาม <laughs> ค่ะ หลังจากที่พามาชมบอนสีสวยๆแล้วก็ไม้มงคลสวยๆแล้วนะคะ คุณผู้ชม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยช่องขยันเที่ยว Channel นะคะ แล้วอีกช่องทางหนึ่งนะคะใน Facebook นะคะอ่าพลอยไพลินนะคะ เข้าไปกดติดตามได้นะคะ ทุกทุกวันก็จะมีคลิปเรียวลงให้ชมกันบ่อยๆนะคะ เกี่ยวกับอาหารนะคะ ทางทางช่องทางนู้น แต่ถ้าเป็นช่องทางนี้ก็จะเป็นต้นไม้เป็นบอนสีเป็นอะไรอย่างเงี้ย ฝากกดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คุณผู้ชม สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าด้วยจ้า <laughs>